สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อมต่อเนื่องนะครับ จากคลิปก่อนหน้า ที่เป็นงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ อาอาการ ภาคคอนเวอร์เตอร์ช็อตเปิดไม่ติด นะครับ ซึ่งในก่อนหน้าหน้านี้นะฮะ ลูกค้าแจ้งว่าซื้ออินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ยนะครับ รุ่น หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้ มาใช้งานได้ประมาณ ไม่นานประมาณครึ่งเดือนหรือว่า หรือว่าหนึ่งเดือนนะผมจำไม่ได้แล้วขออภัยนะฮะ แล้วก็มีปัญหาก็คืออาการมีปัญหาอาการเปิดไม่ติดนะครับ ซึ่งลูกค้า ใช้งานกับแผงที่มีแรงดัน โวลต์ลอยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ โวลต์นะครับ ก็เลยทำให้คอนเวอร์เตอร์ช็อต นะครับ ก็เลย แชทมาคุยกับผมจะส่งมาซ่อม แต่ทีนี้งานซ่อมผมค่อนข้างเยอะ ก็เลยบอกให้ลูกค้ารอคิวก่อน ลูกค้ารอไม่ไหวนะครับ ก็เลยเอาไปให้ ช่างแถวแถวบ้านทำการซ่อม นะครับ ช่างซึ่งเป็นเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์แถวบ้านนะฮะ ก็ เขาก็คงไม่มีประสบการณ์ในการซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ อาจจะซ่อมอย่างอื่น นะครับ ในส่วนของอะไหล่นะครับ ลูกค้าสั่งไปให้ช่างเปลี่ยนนะฮะ คือลูกค้าลูกค้าสั่งมาเองแล้วให้ช่างแถวบ้านเปลี่ยนให้ นะครับ แล้วก็เอาเอากลับไปใช้งานได้ประมาณ ห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมงนี่แหละนะฮะ ก็เกิดอาการช็อตอีกนะครับ ช็อตเปิดไม่ติดอีก ก็ มอสเฟต คอนเวอร์เตอร์ก็ช็อตอีกนะครับ ก็เลย ตรงจังหวะที่ถึงคิวผมก็ทักลูกค้าไป ลูกค้า ก็เลยส่งกลับ เอ้ยส่งไม่ใช่ส่งกลับขอไปส่งมา อ่าส่งมาให้ผมซ่อมนะฮะ จากการตรวจเช็คในครั้งก่อนนะครับ ก็พบว่ามี มอสเฟต ทางฝั่งคอนเวอร์เตอร์เนี่ยช็อตอยู่หนึ่งตัวหนึ่งตัว นะครับ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยน มอสเฟต ตัวที่ช็อตนะครับ แล้วก็ทดลอง run เครื่อง ก็พบว่านะครับ sink converter นะฮะ sink converter ก็คือตัวนี้ มีอุณหภูมิสูงมากนะครับ แม้ว่าจะ run ด้วยกระแสแค่สามแอมป์เนี่ยนะฮะ อุณหภูมิค่อนข้างสูงจนบางถ้า run นานๆเนี่ยจับไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็มาดูที่ ตัว มอสเฟตนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ เอฟ ที พี สิบเอ็ด เอ็น ศูนย์ แปด นะครับ ก็เป็นเบอร์เดิมของมันนั่นแหละนะครับ แต่ลูกค้าสั่งมาเปลี่ยน คือลูกค้าสั่งมาสิบตัวสั่ง สั่งมาจากจีน มอสเฟตตัวเนี้ยมัน คือสเปคมันไม่ได้ตามเบอร์นะครับ ผมเคยสั่งมาครั้งหนึ่งนะ เอามาซ่อมให้ลูกค้าเช่นกันก็ปรากฏว่ามีอาการเดียวเลยเปลี่ยน MOSFET ทั้งสิบตัวก็ใส่เข้าไปแล้ว run ได้แป๊บเดียว sink converter ร้อนมากนะครับก็เลย สันนิษฐานว่าสเปคมันไม่ได้ตามเบอร์นะฮะแต่ MOSFET พวกนี้นะครับ ผมก็หลังจากที่มันใช้งานไม่ได้เนี่ยผมก็เก็บไว้แล้วก็เอาไปซ่อมพวกอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์ที่เป็นแบบ switching นะฮะซ่อมภาค converter อินเวอร์เตอร์ระบบ สิบสอง โวลต์และ ยี่สิบสี่ โวลต์สามารถใช้งานได้ไม่ร้อนนะครับแต่ว่าถ้าแรงดันสูงเกินประมาณว่าน่าจะเกิน สามสิบ กว่าโวลต์ขึ้นไปเนี่ยสามสิบห้าโวลต์ขึ้นไปเนี่ย มันจะร้อนนะครับเพราะว่าเกินสเปคมัน เกินสเปคหรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะ เพราะสเปคมันอยู่ที่เจ็ดสิบห้าโวลต์นะครับเจ็ดสิบห้าโวลต์มันก็ได้อยู่ประมาณสามสิบ สามสิบเจ็ดโวลต์นะฮะถ้าเกินสามสิบเจ็ดโวลต์ขึ้นไปแล้วร้อนแต่ว่าของเดิมเนี่ยมันก็ใช้เบอร์นี้แหละแต่ไม่ร้อน ก็เลยไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเออสรุปว่า MOSFET อันนี้มัน ไม่ได้สเปคหรือว่าของเดิมมันสูงกว่าสเปคนะครับ ก็หลังจากที่ผม ตรวจซ่อมในครั้งแรกไปแล้วก็ได้คุยกับลูกค้านะครับว่ามันต้องเปลี่ยน MOSFET ใหม่ทั้งหมดนะอ่าทั้งหมดสิบตัวก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงหน่อยนึงเนี่ย MOSFET ที่ผมสั่งมาใหม่ทั้งหมดสิบตัวนะครับที่จะเปลี่ยนใส่เข้าไป นะครับ สิบตัวที่กองอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นของเก่านะครับเดี๋ยวผมจะส่งกลับคืนให้ลูกค้านะฮะสำหรับของเก่าจะมีตัวหนึ่งที่มันช็อตนะครับก็คือตัวนี้ ผมตัดขาให้สั้นนะครับ คือตัวนี้ช็อตนะฮะก็อีกเก้าตัวเนี่ย ยังไม่เสียหายนะครับสามารถเอาไปใช้ได้นะฮะแต่ใช้กับ converter ที่รับแรงดันได้ไม่เกิน ไม่เกินสามสิบห้าโวลต์ก็เป็น พวกเครื่องเสียงรถยนต์อะไรพวกนี้ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าเกินสามสิบห้าโวลต์ขึ้นไปมันมันไม่สามารถรับได้นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะพูดถึงตัวอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์หน่อยนึงนะครับตัวนี้สเปค หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์แต่ว่าผมดูอุปกรณ์แล้วเนี่ย ทางฝั่ง converter ก็ใช้เบอร์เดียวกับเบอร์เดียวกับ รุ่น หนึ่งพัน วัตต์เลยนะครับ เอฟ ที พี สิบเอ็ด เอ็น ศูนย์ แปด เอ นะฮะเบอร์เดียวกันเลยนะครับกับรุ่น หนึ่งพัน วัตต์ทางฝั่ง converter นะฮะ ทางฝั่งอินเวอร์เตอร์นะฮะ MOSFET ทั้งสี่ตัวเนี่ยนะครับ ก็ เป็นเบอร์เดียวกับ ตัว หนึ่งพัน วัตต์เช่นกัน หนึ่งพัน วัตต์บางตัวเนี่ยเขาก็ใช้ MOSFET เบอร์เนี้ยนะฮะ ไอ เอ็กซ์ เอฟ เอช นะฮะ สี่สิบ เอ็น หกสิบห้า เอ็กซ์ สอง นะครับประมาณนี้ หกสิบห้าคูณสอง ซึ่งมันก็เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับเพราะนั้นมันไม่ต่างกันเลยนะครับ มันแทบจะไม่ต่างจากรุ่น หนึ่งพัน วัตต์เลยเพราะว่าอุปกรณ์บนบอร์ดมันเหมือนกันหมดนะฮะที่มันต่างก็คือในชุด op amp ที่เช็คกระแสเนี่ยเขาเปลี่ยนตัวต้านทานมาเพื่อให้ มัน มันไม่ตัด ที่กำลัง หนึ่งพัน วัตต์คือให้มันผลิตให้มันสามารถผลิตไฟได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับมันจะมี op amp ไอ ซี op amp คอยเช็คกระแสนะฮะ เพียงแค่เปลี่ยนค่าความต้านทานมันนะครับมันก็จะสามารถผลิตไฟได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์อยู่ที่ตัวต้านทานตัวหนึ่งที่อยู่ทำงานร่วมกับ op amp นะครับ เพราะนั้นอย่างอื่นไม่ต่างกันรุ่นนี้สามารถทำงานได้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์อุปกรณ์เหมือนเหมือนกับรุ่นพันวัตต์เลยนะฮะใครมีรุ่น หนึ่งพัน วัตต์อยากจะให้มันทำงาน หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ก็มาเปลี่ยนตัวต้านทานตัวที่ผมว่านี่ก็สามารถทำงานที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ได้แต่อุปกรณ์ที่ใส่มาจะรับไหวหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไปซื้อมาเห็นว่ามันเป็นรุ่น หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์มันน่าจะ น่าจะ อ่าน่าจะทนกว่าหรือเปล่าอะไรมัน จริงๆแล้วอุปกรณ์มันตัวเดียวกันผมว่ามันก็ไม่ต่างจากรุ่น หนึ่งพัน วัตต์นะฮะ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับอันนี้ผม ผมถอดมา ผมถึงกล้าพูดเพราะว่าผมผมซ่อมค่อนข้างเยอะนะฮะเป็น หลายสิบตัวหลายสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบตัวแล้วนะครับถึงว่าอุปกรณ์มันเบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้นะฮะแล้วก็อุปกรณ์บนบอร์ดไม่มีอะไรแตกต่างนะครับก็เลยกล้าพูดนะครับ ถ้าไม่มีข้อมูลผมก็ไม่กล้าการันตีเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยว นะครับ พูดถึงเรื่องการ การทำงานนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่า ช่างที่ซ่อมอาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์ก็เลยนะครับ ทำให้ แผ่นปริ้นเนี่ยเสียหายเล็กน้อยนะฮะ ก็แผ่นปริ้นมีร่อนบางจุดนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ นี่นะครับที่ขาอุปกรณ์ ขาอุปกรณ์ก็แผ่นปริ้นก็ร่อนไปบางส่วนนี่นะฮะอันนี้ร่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ครับก็เกิดความเสียหายเล็กน้อยนะครับ ก็อันนี้เอามาให้ดู การทำงานก็ต้อง ต้องใช้ความละเอียดอ่อนหน่อยนึงนะครับไม่ทำต้องไม่ทำให้ ลายปริ้นเสียหายนะฮะเพราะว่าถ้าเสียหาย บางทีมันก็ถามว่ามันแก้ไขได้ไหมก็ได้แต่ว่ามันก็ไม่สมควรที่จะเสียหายนะครับในการซ่อมการ แก้ไขนะครับ ในส่วนของด้านหลังก็ก็โอเคก็มีรอยไหม้ดำๆเล็กน้อยนะฮะ อันนี้ไม่ได้เกิดจากผมนะต้องแจ้งลูกค้าก่อนเดี๋ยวลูกค้าจะว่าเอ้ยมาทำที่นี่แล้วเกิดความเสียหายนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้ก็ไม่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ อ่าซึ่งการทำงานต้องให้เรียบร้อยนะฮะต้องให้ดีและเรียบร้อยนะครับไม่ใช่ว่า อ่าแค่ใช้งานได้นะฮะ เนี่ยครับตัว ไดโอด สี่หนึ่งสี่แปดลอยๆไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะแล้วก็มีคราบฟักอะไรเขาไม่ได้ล้างมานะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการเปลี่ยน ไดโอดตัวนี้ให้ใหม่เป็น เอส เอ็ม ดี แล้วก็ล้างคราบฟักบริเวณนี้ให้นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยน มอสเฟตทางฝั่งใส่ใส่มอสเฟตตัวใหม่ทางฝั่ง converter ให้เรียบร้อยก่อนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า มอสเฟตเบอร์ที่ผมจะใส่ที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยมันจะร้อนหรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้ก็ติดตั้งมอสเฟต ตัวใหม่ทั้งสิบตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไดโอดตรง มอสเฟตทางฝั่งอินเวอร์เตอร์ให้ด้วยที่เขาทำมาไม่ค่อยเรียบร้อยนะฮะ นะครับแล้วก็ล้างคราบฟักให้ด้วยเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะทดสอบ ดูว่า มอสเฟตทั้งสิบตัวที่เปลี่ยนใส่เข้าไปใหม่เนี่ยจะร้อนหรือเปล่านะฮะทดสอบ run ดูนะครับยังไม่ใส่ sink นะครับ run แบบไม่ใส่ sink เลยเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยลองวัดอุณหภูมิ ให้ดูก่อนว่าตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะอ่านี่นะครับอุณหภูมิที่ตัวมอสเฟตตอนนี้อยู่ที่สามสิบห้าองศานะฮะ นี่นะครับสามสิบห้าทุกตัวนะครับเพราะอุณหภูมิตรงนี้ค่อนข้างสูงอุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิพื้นผิวนะฮะสามสิบห้าองศา เดี๋ยวผมจ่ายไฟสี่สิบสองโวลต์กระแส limit ไว้สามแอมป์นะครับทดสอบ run ดู ว่ามันจะร้อนหรือเปล่านะครับ โอเค run แล้วนะฮะ โอเคนะครับกำลังวัตต์สูงสุดที่หนึ่งร้อยเจ็ดวัตต์นะฮะปกติ ตัวเครื่อง run อยู่นะครับตอนนี้ ทีนี้เราวัดอุณหภูมิกันดูนะครับว่า อุณหภูมิมันจะสูงกว่าปกติหรือเปล่าหรือว่าจะสูงไปแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่สามสิบห้านะครับสามสิบห้า สามสิบหกนะฮะ นะครับก็ไล่วัดทุกตัวเลยนะครับ สามสิบหก สามสิบเจ็ดนะครับ จริงๆเราไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมิเราเอามือแตะดูก็ได้นะฮะว่ามันร้อนหรือเปล่านะครับ อุณหภูมิก็ โอเคนะฮะไม่ร้อนนะครับ มันอาจจะมีอุ่นๆบ้างนะครับ แต่ว่าต้องไม่ร้อนนะครับ ถ้าร้อนจนจับไม่ได้นี่คือใช้ไม่ได้นะฮะ นะครับก็โอเคเลยนะครับไม่ร้อนนะครับอุ่นๆนะฮะมอสเฟตมีอุณหภูมิอุ่นแล้วลองดูนะฮะกี่องศา สามสิบแปดองศานะครับ ก็เอามือแตะต้องไม่ร้อนนะครับถ้าร้อนจนโดนไม่ได้นี่ก็คือใช้ไม่ได้ โอเคนะฮะ ตอนนี้เปลี่ยนมอสเฟต ทั้งสิบตัวแล้ว รันแล้วไม่ร้อนนะครับทำงานปกตินะครับยังรันอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจัดการประกอบนะครับแล้วเดี๋ยวจะทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆแล้วก็จะทดสอบที่แรงดันสูงกว่า สี่สิบสอง โวลต์ด้วยนะฮะเพราะลูกค้าจะเอาไปใช้กับแผงเดิม ที่มีแรงดันโวลต์ลอยที่ห้าสิบโวลต์นะครับ ก็ผมอันนี้ผมผมแจ้งลูกค้าไว้แล้วว่าผมไม่รับประกันนะว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าเพราะ ซึ่งโดยปกติ grid tie พวกนี้นะครับต้องใช้แผงที่มีแรงดันโวลต์ลอยไม่เกินสี่สิบห้าโวลต์นะครับแต่ลูกค้ามีแผง แผงโซลาร์เซลล์ที่มีแรงดันโวลต์ลอยเกินสี่สิบห้าโวลต์นะครับก็คืออยู่ที่ประมาณห้าสิบโวลต์ ก็มอสเฟตเบอร์เนี้ยมันรับได้อยู่ห้าสิบโวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลอง test ดูเดี๋ยว ประกอบก่อนนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆดูนะครับ ก็ แรงดันสี่สิบสองโวลต์ก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยทดสอบแรงดันสูงนะครับ กระแสสิบแปดแอมป์ ดูลองดูก่อนว่ากำลังวัตต์จะปกติหรือเปล่านะครับ ก็จะต้องอยู่ราวๆ ห้าร้อยเก้าสิบวัตต์ถึงหกร้อยวัตต์นะครับ ถ้าผลิตไฟได้ปกตินะฮะที่แรงดันสี่สิบสองโวลต์กระแสสิบแปดแอมป์ลองดูเลยนะครับ เริ่มรันแล้วนะฮะ เราดูวัตต์ทาง เอ ซี นะครับมันจะต้องสูงสุดอยู่ที่ราวๆห้าร้อยเก้าสิบถึงหกร้อยวัตต์ ถือว่าจะถึงจะถือว่าปกตินะครับ ห้าร้อยเก้าสิบสามวัตต์นะ เก้าสิบเก้า หกร้อยแปดวัตต์หกร้อยสิบวัตต์อ่านี่นะครับ ก็อยู่ที่หกร้อยสิบวัตต์สูงสุดนะครับ ก็คือปกตินะฮะการผลิตไฟปกตินะครับ แต่ผมไม่ขอ test นานนะครับ power supply มันเต็ม limit นะฮะ สิบแปด แอมป์ เดี๋ยว power supply จะพัง ก็ test อ่า แค่นิดเดียวพอนะครับ ดูความร้อนอะไรพวกนี้นะฮะ ว่ามันร้อนหรือเปล่า นะครับ ความร้อนก็ปกตินะครับ sink ไม่ร้อนนะฮะ ถ้าเป็น มอสเฟต เบอร์เดิมเนี่ยนะครับ แป๊บเดียว sink ร้อนจีเลยนะครับ โอเค พอเท่านี้ก่อนนะฮะ ขั้ว power supply ร้อนแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองที่แรงดัน สี่สิบห้า โวลต์นะครับ สี่สิบห้า โวลต์ กระแสขอสัก ห้า แอมป์พอนะฮะ เพื่อดูว่ามันจะมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่านะครับ นะ ลองดู อันนี้ที่แรงดัน สี่สิบห้า นะฮะ ดูว่ามันจะมีความร้อนอะไรหรือเปล่านะครับ พอลูกค้าต้องการที่จะเอาไปใช้กับแผง แผงที่เขามีอยู่นะครับ คือมันมีแรงดันโวลต์ลอยอยู่ที่ ห้าสิบ โวลต์ ก็คือมัน มัน มันค่อนข้างสูง กว่า คือมันพอดี ถ้า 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 ถ้าตอนเนี้ยนะฮะ มันพอดีกับสเปค มอสเฟต ที่ผมเปลี่ยนไปก็คือ อยู่ที่ รับแรงดัน ดี ซี ได้ที่ ห้า ห้าสิบ โวลต์นะครับ แต่ตอนนี้ผมใส่ไปที่ สี่สิบห้า นะครับ มันก็ทำงานได้นะฮะ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวผมขอเพิ่มไปที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ ซิงก็ไม่ไม่ร้อนนะฮะ เดี๋ยวลอง อันนี้มันรันอยู่นะครับ เดี๋ยวขอปิดแล้วลองอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้แรงดันนะฮะ สี่สิบเจ็ด โวลต์ เดี๋ยวผมเพิ่มไปอีกโวลต์หนึ่งนะฮะ เป็น สี่สิบแปด สี่สิบแปด โวลต์นะครับ อลองรันดูนะครับที่ สี่สิบแปด โวลต์ ผมจะดูอุณหภูมิซิงค์ด้วยว่ามันร้อนหรือเปล่านะครับ สี่สิบแปด โวลต์ รันได้นะครับ เดี๋ยวขอเพิ่มไปที่ สี่สิบเก้า โวลต์นะครับ สี่สิบเก้า โวลต์นะฮะ สี่สิบเก้า โวลต์ นะครับ ดูว่าจะรันได้หรือเปล่า สี่สิบเก้า นะฮะ ให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็รันได้นะครับ สี่สิบเก้า โวลต์ รันได้นะครับ ซิงค์ไม่ร้อนนะฮะ คือมอส มอสเฟตเนี่ยมันรับได้ ห้าสิบ โวลต์นะครับ ตาม ตามสเปคคือมันรับได้ หนึ่งร้อย โวลต์ แต่ว่า converter เป็นวงจร อ่า converter แบบ push pull ก็คือ อ่า หนึ่งร้อย โวลต์เนี่ยต้องหารสองนะครับ ก็เท่ากับว่ามันรับได้แค่ ห้าสิบ นะครับ ตอนนี้ผมใส่ไปที่ สี่สิบเก้า โวลต์นะฮะ ซิงค์ไม่ร้อนนะครับ อ่า ตัว อินเวอร์เตอร์รันได้ปกตินะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น หนึ่งพัน วัตต์เนี่ยมันจะรับไม่ได้นะครับ แรงดัน สี่สิบเก้า โวลต์ ก็คือ เอ็ม ซี ยู เขาจะโปรแกรมไว้ให้มันรับได้แค่ สี่สิบห้า ถ้าเกิน สี่สิบหก ไปมันจะขึ้น Error นะครับ แต่รุ่นเนี้ยมันเป็นรุ่น หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ ซึ่งตามสเปคเขาบอกว่ามันรับได้ ห้าสิบ โวลต์ ก็คือรับได้นะฮะ รับได้ ห้าสิบ โวลต์จริง แต่ว่า มอสเฟต อ่า ที่มากับ มาจากโรงงานเนี่ยมันรับไม่ได้ ห้าสิบ โวลต์นะครับ ก็คือเราใส่ใส่แผงที่มีแรงดัน ห้าสิบ โวลต์เข้าไปตัว grid ทำงานได้แต่ มอสเฟต พังนะครับ แต่สำหรับตัวเนี้ยผมเปลี่ยนตอนเนี้ยผมเปลี่ยน มอสเฟต ที่มันรับได้ ห้าสิบ โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย ก็สามารถที่จะใช้กับแผง ห้าสิบ โวลต์ได้ นะครับ แต่จะพังหรือไม่พังอันนี้ผมไม่รับประกันเหมือนกันนะครับ ทางที่ดีเนี่ยก็ไม่ควรที่จะใช้เกิน สี่สิบห้า โวลต์ โดยปกติแผงโซลาร์เซลล์ทั่วไปเนี่ยแรงดัน วี โอ ซี ก็จะอยู่ประมาณ ไม่เกิน สี่สิบห้า โวลต์อยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวในยุคสมัยนี้นะฮะ มันมีแผงรุ่นใหม่ๆที่วัตต์สูงๆเนี่ยแรงดัน วี โอ ซี มันจะเกินนะครับ คือเกิน เกิน สี่สิบห้า โวลต์ ก็ยกตัวอย่างของลูกค้าท่านนี้นะครับ มีแรงดันโวลต์ลอยอยู่ที่ ห้าสิบ โวลต์นะครับ แผงที่ลูกค้าซื้อมา ก็ซิงค์ไม่ร้อนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่เต็ม limit เลยนะฮะ ห้าสิบ โวลต์นะครับ ใส่ ห้าสิบ โวลต์กันไปเลย ห้าสิบ โวลต์นะฮะ อ่ะ ลองดูนะครับ ก็คือพังก็พังตรงนี้นะครับ จะได้แก้ไขตรงนี้นะฮะ จะไปพังที่ลูกค้าก็ต้องเสียเวลาส่งกลับมาแก้ไขอีก อ่ะ รันได้นะครับ ห้าสิบ โวลต์นะครับ นี่นะฮะห้าสิบโวลต์ run ได้นะครับ sink ไม่ร้อนนะครับ เราจะรู้ว่ามันใช้ได้หรือไม่ได้ ก็ต้องดูที่ sink นะฮะ ถ้ามันไม่สามารถทำงานได้เนี่ยนะครับที่แรงดันห้าสิบโวลต์เนี่ย sink ก็จะต้องมีอุณหภูมินะครับถึงแม้ว่ากระแสที่ไหลจะไหลแค่ หนึ่งแอมป์สองแอมป์แต่ว่าถ้ามันทำงานไม่ได้ sink จะร้อนมากนะครับแต่ตอนนี้มันไม่ร้อนนะฮะ sink ไม่ร้อนนะครับปกติ ก็โอเคผมก็จะทดสอบเท่านี้ครับคือว่าทดสอบให้ลูกค้าดูว่ามันรับได้สี่สิบห้าเอ้ยรับได้ห้าสิบโวลต์แล้วตอนนี้ โดยที่ sink ไม่ร้อนอ่ะ อ๋อพัดลมพัดลมตัว power supply ทำงานแล้วนะครับ power supply เริ่มมีอุณหภูมิสูงแล้วแต่ตัวตัวตัว sink นี่ยังอุณหภูมิยังไม่สูงนะครับ ยังไม่ร้อนนะฮะแต่ว่าก็อุ่นๆนะเพราะว่า run อยู่ที่ประมาณอ่า สี่ถึงห้าแอมป์นะครับ ที่เหลือก็ต้องให้ลูกค้าลองเอาไปใช้งานดูนะครับว่ามันจะพังอีกหรือเปล่านะฮะ ก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้งานซ่อมต่อเนื่องจาก คลิปก่อนหน้านะครับ เจอ มอสเฟต ที่ไม่ได้คุณภาพนะครับ มอสเฟต ทำงานแล้วร้อนนะฮะตอนนี้เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะฮะเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะครับที่รับแรงดันได้ได้สูงขึ้นนะครับก็ ตอนนี้สามารถทำงานได้ที่แรงดันห้าสิบโวลต์ sink converter ไม่ร้อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คง อขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วย นะครับคลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ